โอเคครับผมก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ กับเกม Cast อะไรวะ ไม่รู้อะแต่รู้คือ วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับพี่น้อง ซึ่งผมได้ทำการแอบเล่นนิดนึงนะครับ ซึ่งเพิ่งมาเล่นเนี่ย มึงเพิ่งมาเล่นร้านผมเริ่มจากประเทศอะไรวะ ประเทศอะไรไม่รู้ครับ ประเทศอะไรวะนะ คล้ายๆกับจีน มาครับเราจะเล่น วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรไม่รู้ใน EP แรกนะครับ นี้ EP ล่าสุดเลยนะครับ จบน่าจะประมาณ 100 EP อ่ะ EP ที่ 100 อ่ะรั่วจบนาน ที่จริงผมต้องเอาตัวไอ้ก้อนลูกชิ้นนี่มันต้องเป็นนำหน้า ต้องเป็นแนวทับ เนี่ยต้องเป็นแนวทับ เดี๋ยวตามด้วยขวาน ลองเอาขวานออกมาดิ จัดการก่อน จัดการเสียบอล ไม่รู้ว่าประเทศอะไรอ่ะ คล้ายๆกับญี่ปุ่นอ่ะ ไชน่าทาวน์อ่ะ เกาหลีเหนือ เกาหลีหรือเปล่าผมไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมที่รู้ก็คือนะผมจะเล่นนะ ซึ่งเกมเนี้ยเขาใส่ประเทศอะไรมากมายญี่ปุ่นก็ใส่ปะวะ อยากรู้ครับ ใส่อะไรมากมาย อเมริกาก็โดนหรือเปล่าวะ อเมริกาน่าจะโดนป่ะรวมถึงไทยด้วยไทยก็โดน เราสามารถตีไทยด้วยท่านผู้ชมครับเราสามารถตีไทยได้ด้วยเราสามารถตีไทยครับนี่คือไทยครับเราจะไปตีประเทศไทยกันครับใครที่ไหนเขาตีประเทศบ้านตัวเองวะหยิบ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 เชี่ยอะไรไอ้หมาเหี้ยเอ้ากดผิดไอ้หน้าหี ป้อมปราการแม่งอยู่ชักไก่สัตว์แม่งกดผิดไอ้เหี้ย อยู่สักไกลเลย ไอ้เหี้ยหมายังหอนอีกอ่ะ ผมต้องขออภัยนะขออภัย บอกให้รู้สึกหวั่นไส้ผมขอหวั่นไส้นะ ขออภัยด้วยนะหวั่นไส้ ลองเอาขวานไปแนวหน้าดิอุ้ยแตก แตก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 อุ้ยตาย เอาขวานไปแนวหน้าก่อน ตามด้วยลูกชิ้นแล้วก็ ดีดูครับ แล้วก็แมวอุ้ยมันรู้สึกจิ๋ว ตีคนกระเด็นเลยเหรอ ตีเราแตกเลยเหรอ ตีเรากระเด็นเลยเหรอ มนุษย์ตัวจิ๋วอย่างเถิดอะอังเทียนไม่อังเถิด อัพเลยครับ ปุ๊บแตกตีไทยแตกนะ อันนี้อะไรเนี่ย JD เหรอ <laughs> ญี่ปุ่นแม่งเสือกรู้จักJD ด้วย เอ็กดูนี่ดิ เอ็กนี่คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
JD ประเทศไทย ของประเทศไทย ยิงไม่ถึงว่ะ รัศมีไม่ถึง ชนะสักที เราต้องเอามาอัพเจ้าเหมียวของเราครับ เหนียวเงียวของเราครับ โอ้ยเหี้ย ใครไปซื้อได้วะ ไอ้เหี้ยแม่งใครจะไปซื้อได้วะ ไอ้ตัวเนี้ย <laughs> ก็ซื้อได้นะ แต่แคทก็อด ดีแต่แคทก็อด มันอ่านว่า The Cat God แล้วก็อ่านภาษาอังกฤษเก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เหี้ยอะไรของกูวะ อันนี้พม่าหรือเปล่าวะอ๋อ กูละ เวียดนามเปล่าวะ กัมพูชาเปล่าวะ เชี่ยแม่งเหมือนกัมพูชาชิบหาย แต่ที่จริงกัมพูชาผมยังไม่รู้นะ กัมพูชายังไม่รู้ เดี๋ยวเลี้ยวแพ้นะว่าไอ้เหมียว ผมจะบอกให้นะ แมวผมไปทำหมันนะครับ ทำหมันต้องผ่าตัดอะผ่าตัดแมวน่าสงสารมากเลยอะ ท่านผู้ชม แมวตา แม่ผมบอกว่า แมวตาแบะเลยอะ ตาค้าง มันสลบ มันหมดสติ มันสลบอะตื่นมามันเดินไม่ได้เลย พอผ่าน1วัน มันกลับมาเดินได้เหมือนเดิม น่าสงสารมากเลยอย่าเลียแผลนะไอ้เหี้ยเหมียว ตอนนี้กลับมามีแรงแล้วไอ้เหมียว ไอ้เหมียวมันกวนตีน เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นกัมพูชาเปล่า ประเทศเพื่อนบ้านเราอะ กัมพูชามันอยู่ขั้นบน บนประเทศไทย อีกัมเวียดนาม ผมว่าน่าจะกัมพูชา เฮ้ยแนวหน้าแตกว่ะ ไม่ไอ้ลูกชิ้นแตกว่ะลูกชิ้นกูตายเหี้ย เน่อะไรลูกชิ้น เหี้ยมันตัวจิ๋วนี่ยังเถื่อนไอ้สัตว์ เกลียดไอ้ตัวเล็กว่ะ เสือกหดกว่าไม้เหี้ย
ไม่ต้องรอตุ๋ยรอตุ๋ย
เอาขวาไปแนวหน้าละ ผมว่าน่าจะกัมพูชาอย่างเงี้ย กัมพูชาแน่นอน โอเค อะไรเนี่ย อุ้ยเย็ดเข้ มันก็ให้อย่างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย 6,000 เย็ดเข้ แต่ก่อนอื่นผมต้องไปซื้อ พระเจ้าก่อน แคทที่เป็นพระเจ้า พระเจ้าแมว มาดูกัน พระเจ้าแมว ประเทศอะไรวะเนี่ย ไม่มีคำว่าเจแปนเว้ย อเมริกาโดนไหมนะ รู้คือ กัมพูชาโดนแล้ว เฮ้ย
Not always.
นะ
ใช่กัมพูชาปะวะ
ไม่ถึงให้มึงบอกถึงมึงต้องมองถึงนี่
น่าจะใช่อะ โอเคครับใช่ครับ กัมพูชา หรือเปล่าวะ เฮ้ย แม่งใกล้กับระยองชิบหาย ไอ้เหี้ยแม่งใกล้กับ ไอ้เหี้ยเนี่ย ใกล้กับอเมริกาเอ้ย แม่งใกล้กันมากเลย ใกล้กับระยอง จะบอกว่ามึงตีระยองอะ ไม่ได้นะ ประเทศไทยมาตีไอ้นี่ไม่ได้นะไม่ได้ อย่ามาตีระยอง กูมีพระเจ้าแมวแล้ว นี่ไงแมว พระเจ้าแมวทำอะไรบ้างเนี่ยอยากรู้มากเลย ผมไม่รู้มันทำอะไรนะ โชว์ของตัวเองให้มันสวยงามเหรอ ไอสัตว์ เครื่องผมจะทำงานนะครับ เจ้าตีนี่ไอวงจักรอะไรนะ ลูกชิ้นปลากูจะปล่อยลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลามาทันทีเลย ลูกชิ้นปลาไปแทงเลย พระเจ้าแมวทำอะไรได้บ้างเนี่ย พระเจ้าแมวทำอะไรได้บ้างเนี่ย เอาทำเอง กูเกลียดมนุษย์จิ๋วอะ โคตรเกลียดเลยมนุษย์ตัวจิ๋ว มันไปประท้วงกับ โอเคผมไม่พูดกันดีกว่านะครับ อย่าเด็กกับผมยังจะไป สถานสงเคราะห์เอา <laughs> ผมไม่อยากไปสถานสงเคราะห์เอานะครับไม่อยากไป ดัดสันดานไม่อยากโดนดัดสันดาน ไปเลย ทหารข้า เดี๋ยว มีต้นกล้วย ต้นกล้วย ปิ้วปิ้ว ดูความแตกต่าง จากทหารที่ผมอัปเกรดมา อยากได้แมวที่มีกล้ามซิกแพคอะ ผมอยากให้แมวมีกล้ามอะอยากได้ร่างแมวผมอยากได้แมวเป็นร่างมีกล้ามอะแมวมีกล้าม ร่างนี้เถื่อนสุดละ ถ้าเกิดร่างดำ พระเจ้าแคทไม่ช่วยอะไรเลย ไอ้คนมันก็จะประท้วงอีเนาะ ไปไกลแล้ววะ เจอลำแสงกับตัวบีม แกต้องห้าม ปิ้วปิ้วปิ้ว เฮ้ยแม่งอืดเกิน เอา ผมว่าถ้าไม่ใช่ไอ้ลูกชิ้นหมูยอเปล่าวะ <laughs> ผมจะเรียกมันไส้กรอกนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นสามเหลี่ยมผมจะเรียกมันเต้าหู้นะครับ เฮ้ยเงินหมดพอดีเปล่าวะเฮ้ยเก็บหมด เหลือ100 บาทวะหรือเปล่าวะ อัปเกรดเฮ้ยมีตัวละครใหม่เข้ามาเหรอ เฮ้ยแมวขายาว โคตรชอบเลยอะ แมวดินจาโคโรฮะ หมูมา แมวโคโรฮะมา มาเลย ไอ้แมวขายาว ผมชอบมากเลยตัวเนี้ย มันตบนะมันจะใช้ขามันตบอะ อัพเลย อัพเจ้าบีน ช็อกโกบีน นี่คือการยกทัพแบบสวยงามขึ้น <laughs> ทำไงครับทำยังไงวะถึงจะได้ปะ เอ้ยนายเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับท่านผู้ชม เจแปน <laughs> แม่งตีประเทศตัวเอง <laughs> ตีประเทศญี่ปุ่น Japan แปลว่าประเทศญี่ปุ่นครับ ถ้าเกิด Japanese แปลว่าชาวญี่ปุ่นครับ ชาวก็คือคนที่ประเทศญี่ปุ่น ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นนะ ประเทศญี่ปุ่น ต่างจากชาวกับประเทศต่างกันนะครับท่านผู้ชม มา ไม่พูดมากทำเพลง ไปเถอะ Japan ไม่พูดมากทำเพลง โอ้โห